สวัสดี Vanguard Fighter ทุกคนนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับนะกับผมเกม Vanguard Zero G Series นะครับผมก็ วันนี้นะครับเราจะมารีวิว deck นะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็น ซีรีส์ใหม่อะไรกันเรียกว่าเป็นซีรีส์ใหม่ก็คือผมอยากทำส่วนตัวนะครับผมก็คือ รีวิว deck นอก meta นะครับผมหรือก็คือ deck นอกกระแสของแต่ละเดือนนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือในการเล่น การ์ดเกมหรือเล่นเกมอะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องมี tier list นะผมก็คือ tier list เป็นการจัดลำดับความแข็งแกร่งใช่ไหมคือถ้าเราเล่น deck ที่อยู่ใน tier list ที่ดีก็มีโอกาสที่ชนะได้อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือผมอยากจะลองดูว่าถ้าเราไม่ได้เล่น deck ที่อยู่ใน tier list ต้นๆของเดือนนั้นเนี่ย เราจะพอสู้ไหวไหมนะผมก็คือ ลองดูว่าถ้าเราไม่ได้เล่น deck ใน meta เนี่ยมันจะพอสู้ได้หรือเปล่านะโอเคก็ไปครับ วันนี้ก็ขอเริ่มจาก Nova Grappler ก่อนแล้วกันนะ ถ้า ครั้งต่อไปที่รีวิว deck นอก meta ก็คงจะเป็น Oracle Think Tank ละนะผมก็คือใกล้ละใกล้ใกล้ครบละใกล้แรกได้ครบละ โอเค วันนี้ก็ขอเป็น Nova Grappler ก่อนแล้วกันนะผมโอเคไป ขอสู้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวสู้ก่อนแล้วก็ค่อยพูดถึง deck list ที่เล่นกันนะ ก็จริงๆ Nova Grappler เนี่ยมันก็ไม่ได้นอก meta ขนาดนั้น เอาจริงแล้วมันก็ยังสู้ได้อยู่แต่ว่าของผมที่มันจะนอก meta หน่อยตรงที่ผมไม่มีของเสริมจาก FC02 นะครับผม เป็น Meteor Buster นะครับผมก็คือผมไม่มีใบเดียว แต่ว่าใบเดียวเนี่ยมันใช้ไม่ได้ ถ้าใช้คืออย่างน้อยต้อง 2 3 4นะครับผม
お前の実力
2ใบก็ไม่เก่งอยู่ดีต้องใช้อย่างน้อยก็สัก 3ใบ
見せてもらうぜ。
行くよ、みんな。
แต่คือไม่มีไง โอเคครับ เดี๋ยวเราย่อเริ่มคนแรกด้วย แถมเป็นคนไทยนะหากนะ ชื่อนี่ไม่มีไทยวันนี้แล้ว โอเค เจอรอยอนพาราดินครับ ก็เริ่มต้นก็ต้องเอาเกียรติให้ครบก่อนแหละ1 2 3
スタンドアップ、ヴァンガード。
ヴァンガード。
เจอ
スタンドアンドドロー。
สาย น่าจะเอาไม้นะ
ライド。
ร้อย
スタンドアンドドロー。
ไหนๆก็ เอาซะหน่อยครับ
ライド。
ไปแอนิเมชัน อุตส่าห์มี skin นะ <laughs> อุตส่าห์ได้ skin คามุยมา
てアタック。
เจอแวน สาย Brave ครับ สาย Brave ก็เอาไม้นะ
ダメージチェック。
เหนื่อยทีนี้ ยู trigger
ヴァンガードにアタック。ドライブチェック。
ถ้าเขาไม่ trig ก็จะดีหน่อย เพราะว่า break damage โอเคสวยครับ
スタンドアンドドロー。
Stand and draw
ライド。
ฮิว2จ้าโอเคร้อย
ヴァンガードにアタック。
เพิ่น
ドライブチェック。
โจมตีครับ
ダメージチェック。
โอเคเขาน่าจะเล่นเป็นสาย
スタンド
Brave แบบเต็มตัวเต็มขั้นเลยนะ
ドロー。
K2 ตัวนี้ก็ Brave
ライド。
ฟาอุส สวอลโลไนท์ นี่ก็ Brave หยับลง
来て。
คอสุไลมานไหม ไม่ครับ เดอะ Brave เลดอน
ヴァンガードにアタック。
ダメージチェックゲット。ドロートリガー。
คือพอเราได้เริ่มก่อนอย่างนี้ก็ยิ่งเสียเปรียบเข้าไปใหญ่นะ
ヴァンガードにアタック。
จริงจังเลยนะ
ドライブチェックゲット。
คือมันไม่ค่อยดี
クリティカルトリガー。
แล้วยิ่งเจอรอย่อนเงี้ยโอ้โหแล้วคีอีก
ダメージチェック
สงสัยเก
ゲット。
มนี้อาจจะเป็นเกมเร็วนะแล้วผมเสียไป2ฮิวแล้วด้วย
ドロートリガー。スタンドアンドドロー。
แล้วคือเจอรอย่อนอีก
手札を整えないとな。
แล้วแดมเราอย่างไหลครับ
倒産炸裂、俺様ビクトリー。めっちゃボトラービクトールに俺様ライド。来い。
อูฮัก แล้วก็
行け。
อ่ะตัวนี้ครับ
アタック。
ตึงเลยสี่อยู่ดีๆก็4แดม
ヴァンガードにアタック。
ダメージチェック。
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。
ตีไป
セカンドチェック。
ダメージチェック。
จบ turn หน้าเขาน่าจะติด Brave พอดีครับการในมือ4 life เป็น
スタンドアンドドロー。
จั่วเป็น5 life ก็กลับมา4เหมือนเดิม แล้วก็ call 2ข้าง น่าจะติด Brave แล้วก็เล่น Luminous Hope อ้าว ไม่มีเกรด3หรอไม่มีเอาไม้โอเค
頼んだよ。
ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง
力を貸して。お願い。
โอเคถ้าเขาไม่มีเอาไม้ก็ มันจะเสียเวลาหน่อยนะ
アタック。
ซึ่งก็อยากให้เขาเจอง่ายๆนะถ้าเขาเจอง่ายผมก็น่าจะหวั่นง่ายเหมือนกัน
アタック。ヴァンガードにアタック。ドライブチェック。
โอเค
ダメージチェック。
ก็ยังเสีย damage อยู่ดี
スタンドアンドドロー。
โอเค stand and draw ต้อง stride น่าจะต้อง stride เป็นตัวนี้ <laughs> นะผม Metal Kaiser Tribute
ジェネレーションゾーン。燃え上がる闘志を胸に俺たちは必ず前へと進め。トライドジェネレーション。
ไป ปึ๊บบวกพลัง
来い。
พอครับ
スキル発動。
โซบัส2จัว1 โอเคมีทิ้ง stride คูฮัก
おい、
โอเคผมลงคูฮักแล้วกันพอ
行け、スキル発動。
คิวครับ เลือกให้คูฮัก ถ้า turn นี้คูฮัก stand เราจะได้ counter charge 1และจั่ว1นะครับ ซึ่งก็ได้ stand อยู่แล้วแหละ
リアガードにアタック。
คูฮักตี
ヴァンガードにアタック。
ต่อไปก็ เลนนี้ตีครับ
ダメージチェック。
ヴァンガードにアタック。
เมเทล
ファーストチェック、
ไคเซอร์ทีบิว
セカンドチェック、
ตีกันเจ็ค
サードチェック。
โอ้โห บอร์ด5 trig
ダメージチェック。
ครั้งที่แล้ว2อันนี้อีก 3ได้
スキル発動。
บอร์ด5 trig มีอยู่จริง skill ครับ stand คูฮัก counter blast 1 stand บวก 3,000 จากนั้นก็ใช้
スキル発動。
skill เมเทลทีบิวครับ เมื่อ stand บวกให้อีก 2,000 แล้วก็ยิง rear guard 1ใบนะครับผม
スキル発動。
ยิงนี่แล้วกัน skill เมื่อตีเมื่อลุกครับก็ counter charge แล้วก็จั่ว 1ก็ลุกมาเป็น
アタック。ジェネレーションブレイク。
19,000 พอดีตีครับ skill เมื่อรับ boost ครับผม แล้วก็ counter blast 1ใบ stand rear guard ได้ใบหนึ่ง heal guard โอเค ข้างนี้ตีไม่เข้าไม่เป็นไรเราก็ตี
リアガードにアタック。
rear ไปเก็บ rear ครับ จบ turn
スタンドアンドドロー。
ก็โชคดีหน่อยอย่างที่บอกเลยนะครับอย่างที่บอกว่าโชคดีหน่อยที่
ライド。
เขาหลุดเอาไม้ไปตั้งแต่ turn ก่อนหน้านี้ แต่พอนี้ไม่หลุดแต่ก็ไม่ทันแล้วเพราะการในมือไม่พอแล้วนะครับ ถ้าเขาไม่ได้เช็คเป็น double heal trigger อะไรเงี้ยนะ การในมือน่าจะเป็นการ์ดกันถ้าไม่ใช่น่าจะต้องลงมาแล้ว
リアガードにアタック。
โอเค
スキル発動。
ตีครับเมื่อตีก็เอาคีเข้า soul ครับส่วนหนึ่ง
ファーストチェック。セカンドチェック。ヒールトリガー。
heal trigger นี่ไง heal จริงๆ ก็ยังได้ heal นะ ดวงยังดี
スタンドアンドドロー。
Stand and draw strike ครับ เราต้อง strike ซึ่งเขาก็น่าจะถือการ์ดกันในมืออย่างน้อยก็1ใบนะอย่างน้อยๆก็ใบหนึ่งละ ผมเล่นเป็นตัวนี้เลยแล้วกัน
ジェネレーションゾーン解放
Generation Zone
示せ、
ไอโฮ
我が真に望む世界を。トライドジェネレーション。
Victor Plasma Meteor Kaiser Victor Plasma
来い、ジェネレーションブレイク。
พอครับ Skill Has to Generation Break Counter Blast 2ครับ ตี Persona Blast ได้รับ Text เพิ่มเติม
いけ。
นั้นคออีกใบหนึ่ง Battle คูฮักตี โอเคผมจะเอาข้างนี้ผมจะเอายามา
ヴァンガードにアタック。
ตาโนะตีก่อนตีแบบไม่ฮิตนี่แหละ
アタックジェネレーションブレイク。
แล้วก็คูฮักตีครับ skill Generation Break เมื่อรับ boost ครับผม counter blast 1 stand บวก 3,000 แล้วก็เมื่อตัวนี้ถูกลุกนะครับผม
ダメージチェック。クリティカルトリガー。スキル発動。
บวกเพิ่มไปอีก 4,000 ผมได้จั่วด้วย
ヴァンガードにアタック。
ก็ไม่เป็นไร22ครับ ขอ1การ์ด
ヴァンガードにアタック。ファーストチェックゲット。
Meteor Kaiser
ドロートリガー。
วิกเตอร์พลาสมาโจมตี draw trigger
セカンドチェックゲット。
ให้พลังกับ van ครับ
ドロートリガー。
draw trigger อีกครั้งสวยให้พลัง van อีกออ van
スキル発動。
โหแล้วเขาจั่วได้ด้วยนะ ถือว่า ดวงอย่างดีครับผม ดวงอย่างแข็งเลย stand วิกเตอร์พลาสมาครับผม skill จากที่เรากดไปก่อนในช่วงหน้านี้ใน
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック
main phase นะครับผม
ゲット。ヒールトリガー。
heal trigger
セカンドチェック。
ให้คนทั้งหมดตก all van อีกครั้ง
ダメージチェック。
俺様の勝ちだぜ。
โอเค โชคยังดี การหลุดเอาไม้ turn เดียวนี่พลิกเกมเลยนะถ้าเขาไม่หลุดเอาไม้ก็คือ ผมก็มีโอกาสที่จะหวั่นสูงเหมือนกันนะครับผม โอเค Absolute Zero ชื่อคุ้นมากเลยเหมือนน่าจะอยู่ Top Rank นะคนนี้ และใช้ Genesis ด้วย คือ Genesis นี่ก็ ไม่อยากจะพูด <laughs> คือ deck มัน แบบ มันเอ๋อ <laughs> คน deck มันเอ๋อ เก็บสักใบครับ คือ deck มันเอ๋อคือ
ヴァンガード。
deck อะไรมัน stride เดียวแล้วชนะครับมัน
スタンドアンドドロー。
นั่นแหละคือผมไม่ชอบนะไอ้เฟนริว รู้สึกแบบมัน เอ๋อ ไร้ศิลปะ
ライド。
ในการเล่นแต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันไร้ความคิดนะคือมันเป็น deck คิดเยอะแหละคนต้องเล่นให้ชินอ่ะมันถึงจะเก่งแต่ว่าแบบผมว่า mechanic ของ deck มัน น่าเบื่อกับคู่ต่อสู้แล้วกันคือมันก็อาจจะสนุกกับตัวเองครับแต่มันน่าเบื่อกับคู่ต่อสู้คือแบบ stride เดียว หวังจบเกมไปเลยอะไรเงี้ย ก็ถ้าเจอ Genesis สายเฟนริวเนี่ย
ダメージチェック。
ภาวนาเดียวของผมก็คือภาวนาให้เกรด3ของเฟนริวไม่ขึ้นมือเขาเขา ride เป็นเฟนริวไม่ได้แค่นั้นแหละโอกาสชนะเราถึงจะมี
スタンドアンドドロー。ライド。
ถ้าเขา ride เป็นเฟนริวได้ก็
ヴァンガードにアタック。
ไม่น่าเหลือโอกาสชนะเท่าไหร่
ドライブチェック。
แบบเล่นยากนะเล่นสู้ยาก
ヒールトリガー。
ทู trigger แต่เราจะลองดู ลองสู้ดูฮะแล้วเราได้ stride 2ด้วยเอ้ยไม่ใช่เราได้เป็น stride คน2ด้วยคือเราเริ่มก่อน มาดูว่าเขา stride แรกแล้วเราจะแพ้เลยไหม ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเจอ Genesis เป็นริวเนี่ยมันมักจะเป็นอย่างนั้นนะ Soul Charge rest บวก 5,000 ด้านข้าง
コール。アタック。
โอ้
ダメージチェック。ドロートリガー。
3 ขอ trigger
ヴァンガードにアタック。
โอ้โหวิกเตอร์ ผมเจ็บ
ドライブチェック。
ยามาตาโนะเดรกไม่ได้เหรอ คือเจ็บยามาตาโนะเดรกแล้วก็ จั่ววิกเตอร์
スタンドアンドドロー。
เราก็หลุดฐานเหมือนกันนะ เกมนี้ เกมที่แล้วไปทำเขาไว้เยอะจัดครับ
ライドスキル発動。
เกมนี้หลุดฐานเลย skill คือเมื่อ ride นะครับผมก็คือเมื่อลงมา counter blast 1ใบเอ้ย soul blast 1ใบแล้วก็ superior call 1ตัวบวก 5,000 แต่ถ้าเรา superior call เราจะจั่วไม่ได้
来い
ก็ไม่ superior call แล้วกัน
来い。
อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าผมจะแพ้จริงไหมนะ
スキル発動。
สำหรับการ stride แรกของฝ่ายตรงข้าม
ヴァンガードにアタック。
ลุยครับ
ダメージチェック。
ตีไป
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。
คือไอตัวด้านข้างผมให้มันลง drop ไปเองนะ
セカンドチェック。
ผมไม่น่าเช็คฮิวหรอก โอเคสวย
ダメージチェック。スタンドトリガー。
ไป 3 stand trigger อ่ะจบ turn มาดูครับ
スタンドアンドドロー。
ว่าฝ่ายตรงข้ามจะจบเราไหม
解き放て、滅びを告げる狼のアギト。
ไม่หลุดด้วยเป็นริว
ライド。深海ジェネレーションゾーン解放。目覚めろ、未来を食らう神の獣。
มาแล้ว stride
トライドジェネレーション。
แล้วก็ stride เป็นเกรด4 เป็นริว skill ของฐานครับ soul charge 3ใบ
スキル発動。
ตี Persona Blast ก่อน
スキル発動。
กด skill van skill เกรด4แล้วก็
ソウルチャー ジ。
skill ฐาน soul charge 3ใบแล้วก็ soul charge ได้การ์ดสำคัญไปด้วยตัวนี้ ทาโร่
来い。
คือเวลาผมเล่นเองเนี่ยไอ้ทาโร่เนี่ยแม่งจะไม่ขึ้นมือ
スキル発動。
<laughs> คือมันจะไม่เข้าไปใน soul เลยแม้แต่นิดเดียวมันจะต้อง ตก dam มั่งตก drop ขึ้นมืออะไรเงี้ยมันจะ
スキル発動。
แต่พอเจอก็เนี่ยประมาณนี้แหละ หนักๆ soul blast 3 counter blast 1จั่ว1ครับผม
ソウルチャージ。
แล้วก็บวกพลัง1ตัว 5,000 soul charge 1ใบ
ジェネレーションブレイク。
Generation Break การ์ด1ใบกลับกองครับ counter charge ที่ไม่ใช่ heal นะการ์ด1ใบกลับกองที่ไม่ใช่ heal trigger แล้วก็กดเทคเป็นริวใหม่
スキル発動。
วนไปจน cost หมดนะครับผม soul blast บวกตัว1 บวก1 ตัว5,000
ソウルチャージ。
soul charge
スキル発動。ソウルチャージ。
skill เฟปป้า soul charge การ์ดที่ไม่ใช่ trigger 2ใบ
スキル発動。
ソウルチャージ。
skill ของ ตัวนี้ครับ
コール。
เอาจาก soul เข้า deck เลือก1 ตัวบวก5,000
ジェネレーションブレイク。スキル発動。
ตัวนี้อีก Counter Blast 1ได้ text เปิด top 2ครับผมเลือก1ใบเข้า soul และอีก1ใบจะไว้บนหรือใต้กองก็ได้
スキル発動。
ต้องดูว่าใน
ソウルチャージ。
soul เขามีทาโร่กี่ใบอ่ะมีทาโร่ใบหนึ่ง soul charge บวกอีก5,000
スキル発動。ソウルチャージ。
skill เฟนริวยังกดได้อีกรอบนึง soul charge อ่ะโชคดีก็ยังไม่มีทาโร่เข้าไปเท่าไหร่
スキル発動。
skill เฟนริวครับ soul blast 3 counter blast 1จั่ว1บวก5,000
ソウルチャージ。
1ตัว soul charge โอ้โห soul charge ทาโร่ด้วย ดวงจริงๆโอเค
リアガードにアタック。
ตีเริ่มแล้ว
アタック。
การทำ wave ครั้งยิ่งใหญ่ ตัวนี้ตีครับ soul blast
スキル発動。
3ใบจั่วการ์ด1ใบ แล้วก็ skill ของทาโร่ที่ถูก
ジェネレーションブレイク。
soul blast ออกไป เอาเข้าไว้ใต้กองเลือก
ジェネレーションブレイク。
stand rear guard 1ใบใช้2ครั้ง
な
stand 2ตัว
ダメージチェックゲット。ドロートリガー。
วิกเตอร์สวย
ヴァンガードにアタック。
เพื่อ break dam ไว้หน่อย
ダメージチェック。
ヴァンガードにアタック。
เจ็บ
ダメージチェック。
โอเคอย่างน้อยๆก็
ヴァンガードにアタック。
ไม่น่าแพ้ stride แรกนะ
ファーストチェックゲット。
คิดว่า stride แรกเราคงยังไม่แพ้
スタンドトリガー。セカンドチェック。
stand trigger โอเค heal trigger
サードチェックゲット。スタンドトリガー。
stand trigger โอ้โห แต่ข้างนี้ตีไม่เข้าแล้วโอเค
ダメージゲット。
ผมก็กาดเดียวอะ
ドロートリガー。
trigger
アタック。アタック。
ฝาก PG heal ใน deck 2ใบ
ジェネレーションブレイク。
スタンドアンドドロ ー。
Generation Break เก็บการ์ดเข้ากองหมด แล้วเราหลุดวิกเตอร์ด้วยนะฮะจังหวะนี้คือเราหลุดวิกเตอร์ไปด้วย ถ้าจะต้องเล่นจริงๆเมเทลไคเซอร์เนี่ยก็ยังไม่คุ้มเพราะว่ามันจะไม่ติด Generation Break 3 ครับ ก็ทางเดียวอ่ะ <laughs> มีท่าเดียวที่ผมพอจะนึกออกแล้วเล่นได้ก็คือท่านี้ ท่านี้จะลุกขึ้นมา
ジェネレーションゾーン解放。燃え上がる闘志を胸に俺たちは必ず前へと進む。トライドジェネレーション。
อะไรครับ วิกเทน จากนั้นก็คอ
来い。
คือถ้าเราปิดเกมนี้ใน turn นี้ไม่ได้นะผมก็เดาว่าเราน่าจะแพ้แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องเลือก การ์ดให้ดีที่สุดเท่าที่จะปิดได้
いけ。
พอ
いけ。スキル発動。
ก่อน skill ครับเลือกหนึ่งตัว ถ้า stand บวก ตี ตี ตีตี ข้อ
いけ。
ตีตี วิกเทนตี hit stand ได้หนึ่งตัว
そうだな、ここは。
โอเค ถ้าให้คุ้มจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นคูฮัก แต่ว่าคูฮักข้างนี้มันตีไม่ถึง16นะผมข้างนี้มันตีไม่ถึง 16,000 แต่ถ้าให้เล่นอีกท่าหนึ่งเลยก็คือเล่นท่านี้ถ้าเราเล่นท่านี้เนี่ยเราจะ
そろそろ決めないとな。
ขยี้เลียฝ่ายตรงข้ามจนหมดได้เลย ซึ่งก็เป็นอะไรที่คุ้มแหละโอเคเสี่ยงครับเสี่ยงเล่นท่านี้ดีกว่า
来い。リアガードにアタック。
ตีครับ คือถ้าท่านี้การันตีเคลียร์ทุก wave นะผมก็คือเคลียร์ทุก
ジェネレーションブレイク。
wave ของฝ่ายตรงข้าม เพราะว่า boost hit stand ข้างหน้าเห็นตัว
アタック。
ในคอลัมน์ stand stand ตามนะครับ
ジェネレーションブレイク。アタック。
เราก็จะตีได้อีก
ダメージチェック。
ジェネレーションブレイク。
สวยงาม16ครับตี
ダメージチェック。
ヴァンガードにアタック。ファーストチェックゲット。
31
ドロートリガー。
โอโทริเกอร์
セカンドチェックゲット。
โยนพลังข้างนี้ไป
ドロートリガー。
อีกสักทิก
サードチェック。
โยนข้างนี้ไป PG ใบที่ 3 PG ใบสุดท้ายมา
ヴァンガードにアタック。
โอ้โหแล้วก็มีจริง ดวงแข็งเกิน
スタンドドロー。
ดวงอย่างป๊อก <laughs> เจ๋งครับ เจ๋งแล้ว
ジェネレーションゾーン解放。黄昏の世界に終末の裁きを。ストライドジェネレーション。スキル発動。ソウルチャージ。
คือท่าที่ผมคิดออก มันก็คือท่านี้นะคือเคลียร์ปุ๊บได้เต็มก็คือได้2
来い。
PG มันก็ตามนั้นอ่ะ
スキル発動。
เพราะถ้าเกิดว่าผมเล่นเป็นเกรด2 2 ข้าง
スキル発動。
ตีตี
コール。スキル発動。
van ตี stand ข้างนี้ นะพอผม stand ข้างนี้ ก็จะได้ PG เดียวได้ผมก็จะได้แค่ PG เดียว แต่ก็คือไม่คิดหรอกว่าเราจะได้เป็น double trigger อะไรเงี้ยนะ
コール。スキル発動。
ก็นั่นแหละครับ แห้ง
スキル発動。
เขามีการ์ด แห้งกันไป
ソウルチャージ。いけ。スキル発動。ソウルチャージ。
โซอย่างเยอะ
リアガードにアタック。ヴァンガードにアタック。
ヒールガード。
ฮิวเกิร์ด
ヴァンガードにアタック。
skill ครับ Soul Blast ออก
ジェネレーションブレイク。ジェネレーションブレイク。
ทีเพอร์โซนาบาร์เปิด top skill นี้ก่อนเก็บเข้าใต้กอง counter charge 1
スキル発動。
skill van เกรด4 ครับ
スペリオルコール。スキル発動。
counter blast call 1เปิด top 5เรียง ถ้า final heal ก็อาจจะรอดนะเนี่ย
ファース トチェック、ゲッスタンドトリガー。
แต่เขาเรียง stand แล้วครับ
セカンドチェック、ゲッスタンドトリガー。
น่าจะไม่รอดแล้วล่ะ โอเค
サードチェック。ヴァンガードにアタック。
ダメージチェック。
ก็โอเค รอดมาจาก stride แรก แต่ก็มาแตก stride 2อยู่ดีครับแล้วถือ 2 PG ด้วย อ่ะ โอเคครับ มันก็ประมาณเนี้ยนะ <laughs> น่าจะได้ประมาณนี้แหละนะผมเพราะว่า โอกาส stride ของผมก็มีแค่ครั้งเดียวนะ คือผมต้องเลือก stride ครั้งเดียว แล้วก็ stride แรกโนวาเนี่ยมันยังไม่ค่อยเด็ดเท่าไหร่ คือต่อให้เป็นเมเทโอไคเซอร์บัสเตอร์เลตเนี่ยมันก็ stand rear ได้แค่ตัวเดียวอยู่ดีนะมันก็ยังไม่ช่วยอยู่ดีแหละแล้วบวกกับว่าพอเขาถือ 2 PG เนี่ย ผมพยายามนั่งคิดแล้วว่าท่าไหนที่จะขอได้ 3 PG แต่ตามเมื่อกี้ ถ้าเล่นคูฮักอาจจะได้ ถ้าผมกรณีที่ผมเช็คเป็น double trig นะ คือใช้แวนวิกเทนตี แล้วพอเราใช้แวนวิกเทนตี stand คูฮัก แล้วก็ ใช้คูฮักตีจะได้ 1 PG ใช้ skill คูฮัก stand ข้าง ก็ 2 PG อยู่ดีนะผมคือมันไม่มีท่าไหนเกิน 2 PG ละสำหรับ wave สุดท้ายเมื่อกี้เนี่ยแต่ก็คือ ได้แค่นั้นแหละนะครับผมแถมอีกอย่างก็ไม่ได้ได้ Final Heal คือถ้าได้ Final Heal แล้วยืนหน้า 2 เป็นเกรด2 2ข้างอ่ะ ก็จะรอดนะแต่ว่าไม่ได้ได้เป็น Final Heal ก็ไม่รอดอยู่ดีนะผมโอเคก็พูดถึง deck list แล้วกันสักนิดนึงนะผมที่ใช้มันก็เป็น deck ที่ เอาไปเล่นแก้เบื่อได้นะแต่ถามว่าเหมาะกับการลง rank มากไหมเท่าที่ดูแล้วยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมก็อันนี้คือ deck list ที่ผมใช้นะครับก็ ตัวเริ่มผมใช้เป็นตัวนี้นะครับผม Extreme Battler Run Ho รับโฮรับโฮ ตัวนี้ก็คือถ้ามันเห็น unit ที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกัน stand เนี่ยตัวมันจะ stand ตามด้วยนะครับผมก็คือมันจะเป็นท่า combo กับตัวนี้ Clay Soldier นะครับผมคือตัวนี้คือเมื่อ boost ตี hit stand ตัวนี้นะครับผมแล้วพอ รับโฮเห็น ตัวด้านหลัง stand มันก็จะ stand ตามคือไอตัวนี้เนี่ยที่เอาเข้ามามันคือการเคลียร์ intercept นะครับผมคือกรณีที่ถ้าเจอพวก เป็น Gear Chronicle อย่างเงี้ยที่มีเนพาดาเสพจากด้านหลังอะ รับโฮบวกกับ Clay Soldier อะก็คือเคลียร์ได้หมดเลยนะผมคือมันตีได้เรื่อยๆจนกว่า rear guard ฝ่ายตรงข้ามจะหมดนะผมอันนี้เป็นท่าที่ เอาไว้เคลียร์ rear guard นะผมคือท่านี้เป็นท่าที่เด็ดเลยแหละแล้วก็ PG นะผม PG ก็เป็น PG หงาย dam ตัวทิ้ง stride ก็ใส่มา3ส่วนตัวนี้นะผม soul blast 2จวน1ก็เอามาเพื่อเพิ่มมือส่วนการ์ดตัวนี้ก็เอามาแค่เพราะว่ามันมีการ retire นะผมก็คือการเจอพวก deck ที่มัน retire ได้อะไรเงี้ยจะได้เหลือตัวไว้ boost ได้นะผมต่อไปก็เกรด2ก็ใช้เป็นคูฮัก4นะผมตัวนี้คือ Generation Break 1 ถ้า ตี vanguard แล้วถูก boost นะผม counter blast 1ใบแล้วก็ stand unit 1ใบบวก 3,000 ส่วนตัวนี้ อาบาเรลนะผมอาบาเรลก็คือ soul blast 1 counter blast 1ถ้า van ติดชื่อวิกเตอร์เกรดตั้งแต่3ขึ้นไปบวก 2,000 ให้ตัวมันเองแล้วก็ได้เทคเพิ่มเติมคือถ้าตี hit van เลือก unit 1ตัวในสนามใบอื่น stand ขึ้นมาแล้วก็บวกพลัง 3,000นะผมก็แค่นั้นเอง ส่วนตัวนี้ ก็เอามา counter charge แล้วก็จั่วการ์ดนะผม Hedgehog นะ Starlight Hedgehog ตัวนี้คือเมื่อลงเนี่ยเลือก1ตัวในสนามถ้าตัวที่ถูกเลือก stand ขึ้นมาใน turn นี้จะได้จั่วการ์ด1ใบ counter charge 1ใบ แล้วก็ตัวนี้ นะผม Beast Deity ก็คือสัตว์เทวะนะผม Golden Anglet เนี่ยตัวนี้ก็เมื่อ stand บวก 4,000 นะผมก็คือเอามาปั๊มพลังตอน stand นั่นแหละ แล้วก็เกรด3เป็น วิกเตอร์นะผมตอนนี้วิกเตอร์ยังมีร่างเดียวอยู่นะ clan event ของ Nova Kepler ยังไม่เข้านะผมน่าจะเข้าเดือนหน้านะ แล้วก็ ตัวนี้นะผมมูซาชินะตัวนี้ก็ skill ก็ค่อนข้างดีแต่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะผม แต่ก็ติดมากันพวกเจอลิงโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ยเฉยแล้วก็ยามาตาโนะเดรกนะผม skill เดียวกับ Golden Anglet เลยแล้วก็ฮิว4นะผมแค่นี้เองคือ deck โนวานี่คือง่ายๆเลยนะ เกรด4ครับผมใส่เป็น Meteor Kaiser Victor 2ใบเหตุที่ใส่2ก็เพราะผมมี2นะถ้ามี4ผมก็ใส่4นะผมใส่แทน Victen ไปเลย แต่ว่าอย่างที่บอกคือ stride แรกของ Nova Grappler เนี่ยมันเลือกเล่นได้ไม่ค่อยเยอะหรอกเต็มที่ก็ไม่เล่น Meteor Kaiser Tribute ก็ต้องเล่น Meteor Kaiser Victen นะครับผมซึ่ง ถ้าเล่นมันก็นอกจาก stand rear แล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมแล้วก็อีกอย่างคือต้องตี hit van ด้วยนะคือต้องขอ hit van ตัวที่ไม่ขอ hit van เนี่ยก็จะมี Victor Plasma นะครับผมแต่ Victor Plasma ก็ต้องใช้เป็น Generation Break ครั้งที่2ก็คือต้อง stride 2ถึงจะใช้ Victor Plasma ได้นะครับผมหรือจะเล่นเป็น Meteor Kaiser Victor stride แรกก็ได้แต่ว่า ก็จะไม่ติด Generation Break 3 skill ด้านล่างซึ่งก็จะไม่คุ้มอีกเพราะว่า skill ด้านล่างเนี่ยคือขอแค่ตี van stand rear guard 1ใบไม่ต้องฮิตก็ได้นะครับผมแต่ว่า skill บนเนี่ย ต้องตีฮิตนะคือตีฮิต เลือก stand rear guard 1ใบบวก 3,000 ก็คือเหมือนมี skill ฐานวิกเตอร์2ครั้งนะผมแล้วก็ skill ด้านล่างแถมให้คือตีไม่ต้องฮิตไม่ต้องอะไรเลยขอแค่ประกาศตี van ก็ stand 1ตัวนะผมก็คือแค่เนี้ย deck มันก็ไม่ได้มีอะไรเลยวิกเตอร์พลาสมาก็คือเอามาลุกตัวเองนะผมข้อดีก็คือลุกตัวเองแค่นั้นแหละ จบ <laughs> นะผมไม่มีแล้วจบเลยคือแค่นี้เลยนะผมก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิว deck นอก meta นะผมถ้าใครที่ชื่นชอบซีรีส์นี้ก็อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะผมแล้วก็คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยนะผมใครที่อยากจะดู deck นอก meta deck ไหนอีกอะไรเงี้ยหรืออยากจะดู deck ใน meta deck ไหนก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะผมวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมากถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดหรือว่า ช็อตสุดท้ายเมื่อกี้ใครมีท่าที่เด็ดกว่าที่ผมคิดไว้ออกเมื่อกี้ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะช่วยๆกันนะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าตาเมื่อกี้ผมจะขอ 3 PG ได้ไหมนะ <laughs> ถ้ามีใครคิดออกก็บอกด้วยนะผมขอบคุณมากที่ติดตามรับชมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับผม